ดันให้รางแตกก็ไม่ได้ drag พี่เขาหรอกครับ วันนี้พามาพบกับ Toyota Fortuner โฉมหน้ายักษ์นะครับ ลูกค้าสเต็ปโหลดมาแล้วหน้าเป็น Twin Series two way ครับ ด้านหลังบายพาสพร้อมนะครับ จัดชุดเบรกหลังนะครับ และหน้าจาก จี ที อาร์ ครับ คันนี้เครื่องเกียร์จูนมันแน่น ๆ เต็ม ๆ ครับ วันนี้มาเติมนะครับตัว Z-Link จาก S T B นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัว ball joint นะครับ แขนกลมสีเขียวสะท้อนแสง ลูกค้าบอกขอเด่นๆครับ เจ็บๆเลย เด่นจัดให้เลยครับ คันนี้นะครับพอใส่ไปแล้วนะครับ สีโคตรเด่นออกมาทะลุกับตัวรถเลยครับ ผมก็เหมือนเดิมครับก้มๆเงยๆเช็คๆของครับ เสร็จแล้วออกมาทรงนี้เลยครับ ความหล่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมไอ้แขนเขียวๆด้านล่างครับ เป็นไงครับ มองมุมไหนก็เห็น เพราะเด่นจริงๆครับ เด่นไม่ว่าช่วงล่างดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ คันนี้นะครับลูกค้าเป็นสายเดินทางไกล หลังจากติดไปลูกค้ามีลงไปกระบี่ครับผมสอบถามว่าเป็นไงบ้างเขาบอกว่าทำแรงม้าลงพื้นได้ดีครับ ทั้งรถซิ่งรถยุโรปมาดันครับ ยัดโค้งสบายมาก วิ่ง ร้อยหกสิบ รถนิ่งมากครับ สายซิ่งอยากจะนิ่งให้ Z-Link ช่วยเถอะครับ